ฟ้าท้องฟ้าเลยประมาณนี้เลยนะครับ ก็ดูสบายตานะครับสบายตาขึ้นมาหน่อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะครับที่พูดไว้นะครับประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นม่านของ เอส อาร์ ผ้าม่านนะครับเป็นม่านสองชั้นนะครับม่านตาไก่ม่านโปร่งกับม่านทึบนะครับเป็นสีคล้ายๆกับสีครีมนะครับประมาณนี้นะครับครีมครีมเขียวๆนะครับ ห้องนอนฝั่งนี้ก็มีอยู่สองห้องนะครับ แล้วก็ห้องครัวตรงนั้นห้องน้ำรวมแล้วก็ห้อง master bedroom ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวแล้วก็เป็นห้องที่มีขนาดยาวกว่าห้องอื่นนะครับ เรามาชมในส่วนของห้องแรกกันก่อนนะครับด้านหน้าของตัวบ้านเลยนะครับ ขนาดอยู่ที่ สี่คูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ประตูนะครับลายโมเดิร์นก็แปดสิบสูงสองเมตรนะครับขนาดประตูนะครับเป็นไม้อัดนะครับ วงกบก็เป็นไม้จริงนะครับ ทาสีน้ำมันเงานะครับ เงางามทีเดียวนะครับ ขนาดห้องนอนนะครับก็พูดไปแล้วนะครับประมาณนี้เลยนะครับห้องครัวก็สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับลายกระเบื้องก็จะแตกต่างจากฟังก์ชันอื่นเลยนะครับเป็นลายประมาณนี้ลายไม้นะครับ ลายไม้แฉกๆประมาณนี้นะครับ แต่ในส่วนของผนังก็ยังคงเป็นสีฟ้านะครับมีช่องแสงอยู่สองช่องนะครับห้องน้ำก็ขนาดอยู่ที่สองเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบนะครับ ประมาณนี้เลยเข้ามาก็จะมีโซนแห้งนะครับมีชักโครกเลยนะครับ ก็เข้ามาก็ทันใจเลยนะครับท่านผู้ชมปวดหนักปวดเบาก็เปิดประตูเข้ามาก็นั่งเลยนะครับถือว่าสะดวกสบายอีกแบบหนึ่งนะครับ กระเบื้องก็ประมาณนี้สี่สิบคูณสี่สิบนะครับลายสีครีมครีมประมาณนี้นะครับ อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะครับก็เป็นแบบขาตั้งอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องทำฉากปูนกั้นเลยนะครับใช้ซอกตรงนี้ให้เป็นโซนเปียกไปเลยนะครับเป็นโซนอาบน้ำนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ แถวตำบลจุมเห็ดนะครับก็มารีวิวบ้านของน้องเอ๋ยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยนะครับ ที่อนุญาตให้รีวิวบ้านหลังนี้ไว้เป็นแนวทางเป็นไอเดียนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่เรียกใช้บริการ เอส อาร์ ผ้าม่านอีกแล้วนะครับให้มาติดตั้งม่านให้กับบ้านหลังนี้นะครับซึ่งก็เป็นบ้านสไตล์ปั้นหยานะครับหลังคาซีแพคโมเนียสีน้ำตาลตัวบ้านก็จะเป็นโทนสีแสดๆหน่อยนะครับก็เป็นสีร้อนแรงเลยนะครับก็จัดฟังก์ชันออกมาเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวเฉลียงหน้าบ้านนะครับ พื้นที่ที่สอยภายในตัวบ้านนะครับรวมทั้งเฉลียงหน้าบ้านด้วยก็ประมาณเก้าสิบหกตารางเมตรนะครับประมาณนี้นะครับด้านหน้ากว้างอยู่ที่ แปดจุดห้า แล้วก็ลึกอยู่ที่ สิบจุดห้า นะครับระเบียงก็ยื่นออกมาจากหน้าบ้านสองคูณสามจุดห้า เมตรนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ก็เป็นบ้านทรงปั้นหยาอย่างที่พูดไว้นะครับซีแพคโมเนียนะครับงบประมาณ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับเบอร์ผู้รับเหมาก็จะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปให้ท่านผู้ชมคลิกดูได้เลยนะครับโทรไปติดต่อสอบถามได้เลยถ้าเกิดว่าสนใจนะครับ เห็นบ้านหลังนี้แล้วถูกใจก็ติดต่อช่างไปได้เลยนะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะติดตั้งม่านก็ คลิกมาได้เลยนะครับอยู่ใต้คลิปนะครับ เอส อาร์ ผ้าม่านนะครับติดต่อไปได้เลยนะครับ ติดตั้งให้ถึงบ้านนะครับ ก็เป็นระเบียงตรงนี้นะครับเป็นเฉลียงระเบียงมานั่งนะครับกันตกนะครับ มีช่องแสงอยู่สองด้านนะครับ ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าห้องโถงนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าต่างห้องนอนครับเป็นห้องแรกของตัวบ้านนะครับ ฝั่งทางนี้จะเป็น ด้านข้างนะครับ ด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ก็มีทางเข้าทางขึ้นตัวบ้านทางนี้หน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านนะครับ ก็จะขึ้นไปยังในส่วนของห้องครัวของตัวบ้านนะครับ บ้านก็สูงอยู่ที่หกสิบเซนติเมตรนะครับตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันห้องครัวนะครับ ด้านหลังตัวบ้านมองไปในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นโทนสีแสดนะครับแสด ส้มๆแดงๆประมาณนี้ฐานบ้านจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ หลังบ้านก็เป็นหน้าต่างของห้องครัวหน้าต่าง ช่องแสงของห้องน้ำนะครับมีสองห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำห้องหนึ่งที่อยู่ในตัวของห้องนอนนะครับ มีสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวนะครับ เฉลียงหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นทางนี้กันเลยนะครับก็บันไดสามขั้นจะบุบันได พี วี ซี นะครับ กันลื่นครับกระเบื้องก็เป็นประมาณนี้นะครับลายไม้ผิวหยาบนะครับ ขนาดหกสิบคูณหกสิบ เป็นพื้นของเฉลียงด้วยนะครับ ท็อปของม้านั่งด้วยนะครับม้านั่งปูนนะครับ ด้านบนก็เป็นฝ้ายิบซ้ำฉาบเรียบนะครับซาลาเปาหนึ่งโคมด้านนอกจะเป็นฝ้า สมาร์ทบอร์ด สลับกับแผ่นสมาร์ทบอร์ดแบบมีรูระบายอากาศนะครับแล้วก็มีไม้มอบนะครับทาสีขาวนะครับตามขอบฝ้านะครับ เดี๋ยวเราไปชมนะครับฟังก์ชันแรกก็คือห้องโถงนะครับขนาดอยู่ที่สี่คูณสี่เมตรห้าสิบนะครับก็เป็นฟังก์ชันแรกประมาณนี้นะครับภายในก็ตกแต่งด้วยโทนสีฟ้าท้องฟ้าเลยประมาณนี้เลยนะครับ ก็ดูสบายตานะครับสบายตาขึ้นมาหน่อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะครับที่พูดไว้นะครับประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นม่านของ เอส อาร์ ผ้าม่านนะครับเป็นม่านสองชั้นนะครับม่านตาไก่ม่านโปร่งกับม่านทึบนะครับเป็นสีคล้ายๆกับสีครีมนะครับประมาณนี้นะครับครีมครีมเขียวๆนะครับ กระเบื้องนะครับในส่วนของห้องโถงแล้วก็ ทุกฟังก์ชันของตัวบ้านนะครับยกเว้นห้องครัวกับห้องน้ำนะครับก็เป็นกระเบื้อง ลายหินอ่อนสีเขียวๆอ่อนๆประมาณนี้นะครับขนาดหกสิบคูณหกสิบนะครับ ช่องแสงตรงนี้ก็เป็นช่องแสงของห้องโถงนะครับ ม่านตาไก่นะครับ ช่องตรงนี้ก็เป็นช่องที่จะเดินไปยังในส่วนของ เป็นโถงทางเดินนะครับเดินไปยังในส่วนของห้องครัวห้องนอนห้องน้ำนะครับกว้างอยู่ที่เมตรแปดสิบนะครับประมาณนี้นะครับ ห้องนอนฝั่งนี้ก็มีอยู่สองห้องนะครับ แล้วก็ห้องครัวตรงนั้นห้องน้ำรวมแล้วก็ห้อง master bedroom ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวแล้วก็เป็นห้องที่มีขนาดยาวกว่าห้องอื่นนะครับ เรามาชมในส่วนของห้องแรกกันก่อนนะครับด้านหน้าของตัวบ้านเลยนะครับ ขนาดอยู่ที่ สี่คูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ประตูนะครับลายโมเดิร์นก็แปดสิบสูงสองเมตรนะครับขนาดประตูนะครับเป็นไม้อัดนะครับ วงกบก็เป็นไม้จริงนะครับ ทาสีน้ำมันเงานะครับ เงางามทีเดียวนะครับ ขนาดห้องนอนนะครับก็พูดไปแล้วนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ช่องแสงก็มีสองช่องนะครับเป็นหน้าต่างอลูมิเนียมอบขาวกระจกใสตัดเขียวนะครับสไลด์ซ้ายขวานะครับสลับกันไปมานะครับ มุมตรงข้ามประตูนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เรื่องปูพื้นนะครับก็ เช่นเดียวกันกับห้องโถงนะครับ ด้านบนก็เป็นยิปซัมฉาบเรียบโคมไฟซาลาเปาหนึ่งโคมนะครับ ตัวนี้เป็นห้องแรกของตัวบ้านนะครับปลั๊กก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ปลั๊กสวิตช์ไฟนะครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องถัดมานะครับห้องนอนห้องที่สองขนาดก็ อยู่ที่ สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ เป็นโทนสีชมพูนะครับน่าจะเป็นห้องของน้องเอ๋ยแน่เลยนะครับสีชมพู มีช่องแสงอยู่ด้านเดียวนะครับตรงนี้นะครับมีม่านปิดอยู่นะครับ กระเบื้องปูพื้นก็เช่นเดียวกันกับห้องโถงนะครับ มุมตรงข้ามประตูนะครับ นี่เลยนะครับ detail เดียวกันนะครับประตูวงกบ detail เดียวกันนะครับ ด้านบนก็ detail เดียวกันประมาณนี้นะครับ ห้องถัดมาครับห้องครัวนะครับ โถงทางเดินตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัดเป็นส่วนดีนะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับ คนที่อาศัยอยู่นะครับ ไม่ต้องเจอในส่วนของห้องโถงนะครับเวลาแขกไปใครมาไม่ต้องเดินออกไป ผ่านห้องโถงนะครับผ่านหน้าผ่านตาแขกอะไรประมาณนี้นะครับห้องครัวก็สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับลายกระเบื้องก็จะแตกต่างจากฟังก์ชันอื่นเลยนะครับเป็นลายประมาณนี้ลายไม้นะครับ ลายไม้แฉกๆประมาณนี้นะครับ แต่ในส่วนของผนังก็ยังคงเป็นสีฟ้านะครับมีช่องแสงอยู่สองช่องนะครับ ถือว่าปลอดโปร่งโล่งกันเลยทีเดียวนะครับ มีมันประตูลงไปยังหลังบ้านนะครับรีวิวไปแล้วนะครับตอนอยู่ด้านนอกนะครับ ประมาณนี้นะครับเคาน์เตอร์ก็เดี๋ยวทำทีหลังนะครับ ตรงนี้เป็นมุมตรงข้ามประตูนะครับ ด้านบนก็ได้ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับซาลาเปาหนึ่งโคม ช่อง service ก็มีให้นะครับตรงนี้ครับห้องครัวนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นห้องครัวนะครับของ บ้านหลังนี้นะครับ สวยครับสีฟ้าสวยงามทีเดียวนะครับ ห้องที่อยู่ถัดมานะครับตรงข้ามกันเลยนะครับเป็นห้อง master bedroom นะครับ ประตู detail เดียวกันหมดนะครับประมาณนี้นะครับประตูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องนะครับ โถงนะครับเดินไปยังในส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำนี้ก็อยู่ในห้องนอนนะครับ ขนาดห้องก็อยู่ที่ ห้าเมตรห้าสิบคูณสามนะครับ ผนังก็เป็นสีฟ้านะครับด้านบนก็เป็นสีขาวนะครับเป็นฝ้าฉาบเรียบทาสีขาวซาลาเปามีให้โคมเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ ช่างก็ติดตั้งสายไฟแอร์ไว้ให้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นมุมตรงข้ามประตูนะครับของห้อง master bedroom นะครับ โทนสีฟ้านะสดใสทีเดียวนะครับ โคมไฟซาลาเปาอยู่ตรงโถงตรงนี้นะครับ หนึ่งโคมนะครับนี่ครับ สวิตช์เปิดปิดไฟในส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็ขนาดอยู่ที่สองเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบนะครับ ประมาณนี้เลยเข้ามาก็จะมีโซนแห้งนะครับมีชักโครกเลยนะครับ ก็เข้ามาก็ทันใจเลยนะครับท่านผู้ชมปวดหนักปวดเบาก็เปิดประตูเข้ามาก็นั่งเลยนะครับถือว่าสะดวกสบายอีกแบบหนึ่งนะครับ กระเบื้องก็ประมาณนี้ สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับลายสีครีมครีมประมาณนี้นะครับ อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะครับก็เป็นแบบขาตั้งอย่างนี้เลยนะครับ ที่วางอุปกรณ์อาบน้ำนะครับกระจกเงานะครับกระเบื้องบุผนังนะครับ ลวดลายประมาณนี้บุไปถึงครึ่งหนึ่งของผนังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถัดจากกระเบื้องบุผนังก็เป็นสีฟ้านะครับ ด้านบนก็เป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบเป็นยิปซัมกันชื้นนะครับเพราะว่าห้องน้ำมีความชื้นนะครับโคมไฟซาลาเปาหนึ่งโคมนะครับ ตรงซอกตรงนี้นะครับถือว่าดีทีเดียวนะครับออกแบบได้ดีนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องทำฉากปูนกั้นเลยนะครับใช้ซอกตรงนี้ให้เป็นโซนเปียกไปเลยนะครับเป็นโซนอาบน้ำนะครับ ก็มี floor drain นะครับท่อระบายน้ำนะครับมี hand shower ให้นะครับ มีสายนะครับตรงนี้เอาไว้ใส่ในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ช่องตรงนี้ก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับ ช่องแสงนะครับหน้าต่างบานเกล็ดบานซ้อนกระจกพ่นฝ้าอลูมิเนียมขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำในตัวของห้องนอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับดูส่วนของห้องน้ำรวมกันนะครับเป็นฟังก์ชันสุดท้ายนะครับของบ้านหลังนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับถือว่าสะดวกนะครับ ครับแขกไปใครมาหรือว่าคน ที่อยู่ในห้องที่ไม่มีห้องน้ำในตัวก็ถือว่าเดินออกมานะครับแล้วก็เข้าห้องน้ำสะดวกเลยนะครับมีโถงนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ ไม่ต้องเดินผ่านหน้าผ่านตานะครับในส่วนของห้องโถงนะครับ ขนาดก็อยู่ที่สองคูณสองนะครับกระเบื้องปูพื้นก็เป็นกระเบื้องประมาณนี้นะครับ สี ครีมครีมนะครับครีมครีมน้ำตาลน้ำตาลนะครับ มีในส่วนของเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบขาตั้งนะครับอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือแบบขาตั้ง ที่วางอุปกรณ์อาบน้ำกระจกเงา กระเบื้องบุผนังก็เป็นกระเบื้องลายประมาณนี้นะครับ ดอกไม้สีชมพูนะครับบุไปถึงครึ่งหนึ่งของผนังเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นกระจกเพิ่มแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องน้ำแล้วก็ระบายอากาศภายในห้องน้ำด้วยนะครับกระจกพ่นฝ้าบานเกล็ดบานซ้อนนะครับ ชักโครกทูพีซนะครับ ถังน้ำตัวนั่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นซอกอีกแล้วครับ ซอกเอาไว้อาบน้ำนะครับถือว่าออกแบบได้เก๋ไก๋ทีเดียวนะครับ มี hand shower ให้แล้วก็มี ที่เสียบเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ เป็นห้องน้ำรวมนะครับมีอยู่หนึ่งห้องนะครับ เดินออกมาก็เป็นโถงนะครับท่านผู้ชมก็เดินไปยังส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะครับห้องโถงห้องนอนห้องครัว ห้องนอนฝั่งทางนี้นะครับก็ไม่ต้องเดินผ่านหน้าผ่านตาไปยังในส่วนของ ห้องโถงด้านหน้านะครับท่านผู้ชม โอเควันนี้ก็มา รีวิวนะครับบ้านสวยๆสไตล์ปั้นหยานะครับให้ดูเป็นไอเดียนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดก็สนใจก็ติดต่อไปยัง ผู้รับเหมาได้เลยนะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ท่านใดสนใจจะติดตั้งม่านนะครับก็คลิกไปได้เลยนะครับด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ เอส อาร์ ผ้าม่านนะครับผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยครับน้องเอ๋ยนะครับที่อนุญาตให้รีวิวบ้านหลังนี้ไว้เป็นแนวทางไว้เป็นไอเดียนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไอเดียการสร้างบ้านแนวทางการสร้างบ้านหรือว่าผู้รับเหมาสร้างบ้านนะครับสนใจก็ติดต่อไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ